มูลนิธิบูรณพุทธ โดยคุณชัชญา โตศิริวัฒนานนท์ คุณกฤช พนารัตน์ และครอบครัว ได้ทำพิธีน้อมถวายพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก สี่สิบเก้า นิ้ว เนื้อหินอ่อนไวท์คาราร่า เพื่อประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถ วัดป่าภูเรือ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย
ถึงพระพุทธเจ้าไม่อยู่เราก็ทำตัวแทนของพระพุทธเจ้าขึ้นมาคือพระพุทธรูปเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะทำความดีตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ว่าข้าพเจ้าจะทำคุณงามความดีตลอดทั้งชีวิตของข้าพเจ้าบุญกุศลอันใดที่พวกคณะสัตยาญาติโยมได้เสียสละเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาส่งเสริมครูบาอาจารย์จงเป็นปัจจัยให้พวกเราปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันไม่เหลือวิสัยความปรารถนานั้นจงสำเร็จทุกประการเถิด
ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรู้และมีส่วนในบุญนี้ อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะครับ